สัปดาห์นี้ของที่ต้องมีไว้ในบ้าน เสริมฮวงจุ้ยเสริมดวง ควรจะมีอะไรบ้างที่แบบเป็นเบสิกพื้นฐานเลยครับ แรกเลยก็คือดอกไม้ จะอยู่ในรูปของแจกันดอกไม้ จะเป็นดอกไม้ประดิษฐ์ หรือจะเป็นหมอนอิงรูปดอกไม้ ผ้าปูที่นอนลายดอกไม้ โซฟา ได้ทั้งนั้นสำหรับดอกไม้สดได้ไหมได้เหมือนกัน แต่ต้องหมั่นเปลี่ยนบ่อยๆ ต่อไปนั่นก็คือรูปภาพหรือว่าต้นไม้ก็คือต้นไผ่ เช่นเดียวกันครับ ใช้ของประดิษฐ์หรือเป็นรูปภาพได้ไหมได้เช่นเดียวกัน เพราะมันจะเป็นสีเขียวสดตลอด ต้นไผ่ส่งพลังในเรื่องความเจริญเติบโต ความก้าวหน้ารุ่งเรือง อีกหนึ่งเลยก็คือเรื่องของ ม้าครับ หลายท่านจะเห็นว่ามีม้าแปดตัวเป็นรูปภาพบ้าง เป็นม้าที่เป็นโมเดลตั้งบ้าง จะเป็นสำริด เป็นโลหะ เป็นเซรามิก เป็นคริสตัล เป็นไม้ได้ทั้งหมดเลยนะครับ ม้าแปดตัวนี้คือม้าที่มีความเก่ง คนละแบบกัน ตัวหนึ่งก็บรรทุกหนัก ตัวหนึ่งวิ่งเร็ว ตัวหนึ่งมีความอดทน เป็นม้าแปดตัวของฮ่องเต้นั่นเองครับ อีกหนึ่งเลยก็คือเกือกม้า สรุปแล้วเราใช้ได้ทั้งเกือกม้า รูปม้าแปดตัว แล้วก็ รูปภาพของม้ามีอาน ใช้ได้ทั้งหมด เพราะเกือกม้านั้นมีความหมายถึงความโชคดีนั่นเองครับ อีกหนึ่งเลยก็คือเทียนหอมครับ เทียนหอมกับคริสตัลนั้น ส่องแสงประกาย ซึ่งจุดก็ได้ไม่จุดก็ได้สำหรับเทียนนะฮะ แต่ความหอมที่ส่งขึ้นมาเนี่ยก็จะส่งพลังบวกดีๆให้กับผู้ที่อยู่อาศัยด้วย สำหรับคริสตัลนั้นทุกครั้งที่เราเปิดไฟหรือว่ามีแสงมากระทบ ก็จะเปล่งประกายและสะท้อนสิ่งดีๆ สลายสิ่งที่ชั่วร้ายออกไปได้ และนี่คือ ห้าหก สิ่งที่ต้องมีไว้ในบ้านครับ